สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมสะกดคำกันค่ะ ซึ่งเกมตัวนี้นะคะเป็นเกมที่สร้างขึ้นนะคะ โดยใช้โปรแกรม Canva ง่ายๆนะคะ เรามาลองเล่นกันเลยค่ะ โอ้ง่ายมากนะคะ ก็ไอไก่ไม่เอกไก่ ขอไอไข่ ไม่เอกไข่ ขออาวอขาวไม่โทข้าว อ๋อ มันต้องเขียนอันนี้ก่อน ต้องเรียงให้ถูกนะคะ ถึงจะถูก ง่ายไหมทุกคน มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะจ๊ะ